สวัสดีค่ะ จอยมาแล้วค่ะเสียงแจวแจวมาแต่ไกลค่ะ วันนี้นะคะจอยจะพาเพื่อนๆเดินทางไปยังหมู่บ้านแสงสุริยาค่ะตำบลเกาะเพชรอำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราช ไปแล่หมู่บ้านนี้กันค่ะ ส่วนใหญ่นะคะ จะมีการเลี้ยงแพะเยอะมากๆค่ะเพื่อนๆเนอะที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่คือแพะนะคะ ไม่ใช่แกะค่ะทุกคนค่ะ แพะนะคะเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่มนุษย์นำมาเลี้ยงเพื่อใช้ประโยชน์จากเนื้อนมและหนังค่ะมีลักษณะพิเศษคือเป็นสัตว์ที่กินพืชได้หลายชนิดมากๆ ไม่ว่าจะเป็นใบไม้พุ่มไม้วัชพืช และต้นตออากาศสภาพของประเทศไทยของเราค่ะ แล้วสำหรับแพะนะคะยังมีความหมายเชิงสัญลักษณ์ในหลายวัฒนธรรมค่ะ โดยสื่อถึงความโชคดี ความมุ่งมั่นความเป็นอิสระ คือไม่อิสระเปลือค่ะ คือว่ามันซนเคแล้วค่ะทุกคนก็คืออยู่ไม่เหน่งสักเดียวนี่แล้วที่นี่เรามาแลกกันค่ะว่าที่นี่นะคะเขาเลี้ยงแพะกันแบบวิธีไหนแล้วที่สำคัญนะคะแทบจะทุกบ้านค่ะเพื่อนๆค่ะเลี้ยงแพะเป็นส่วนใหญ่แพะนะคะ เป็นสัตว์ที่ว่าคือกินพืชเป็นอาหารหลากหลายชนิดมาค่ะ คือกินได้แทบจะทุกอย่าง การขยายพันธุ์ของเขานะคะรวดเร็วมาก เนื่องจากมีอายุตั้งท้องที่สั้นบางทีปีหนึ่งได้2รุ่นเลยค่ะเพื่อนๆและหนึ่งครั้งนะคะ จะได้ลูกประมาณ2ตัวค่ะ แล้วที่นี่นะคะ อาหารส่วนใหญ่นะคะ ที่ว่าในหมู่บ้านนี้จะนำมาให้แพะนะคะ เป็นต้นตอหรือบางคนเรียกว่ากระถินค่ะเพื่อนๆ โดยการไปนำต้นกระถินมาไปเก็บมาตามข้างทางริมถนนเมื่อได้มาแล้วนะคะ จะนำมาเข้าเครื่องบดตาหลังจากที่บดหรือว่าซับแล้วก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ แล้วทีนี้ก็นำไปใส่ถังแล้วหลังจากที่ว่าใส่ถังเรียบร้อยแล้วนะคะ จะนำเกลือมาโรยบริเวณด้านบนแล้วหมักไว้ประมาณ7วันค่ะทุกคน หลังจากนั้นไม่รออะไรแล้วค่ะ ก็นำไปให้แพะกินค่ะเพื่อนๆค่ะ การที่ว่านำเกลือมาโรยแล้วก็หมักไว้แบบนี้นะคะ เป็นการถนอมอาหารของแพะค่ะ หลังจากที่แม่แพะได้เกิดลูกมาแล้วนะคะ จะเลี้ยงลูกอยู่ประมาณ2 เดือนค่ะ แล้วทีนี้ก็แยกลูกไปคุ้นในกรงอีกกรงนึงหรือว่าอีกคอกนึงค่ะทุกคน เพื่อที่จะให้ได้น้ำหนักตามที่ว่าทางตลาดต้องการเขานั่นก็คือประมาณ 20 กิโลขึ้นไปสาเหตุที่ต้องแยกออกไปนะคะ ถ้าเกิดว่าเลี้ยงร่วมกับตัวอื่นๆนะคะ เขาจะได้รับอาหารไม่เพียงพอค่ะ แล้วทีนี้แพะที่แยกออกไปคุ้นนะคะ จะให้อาหารเป็นพิเศษเพื่อที่จะทำน้ำหนักค่ะทุกคนสำหรับการเลี้ยงแพะนะคะในหนึ่งคอกนะคะ จะมีตัวเมียเยอะมากๆ แต่มีตัวผู้อยู่ตัวเดียวเธอเลยอธิบายใจของตัวผู้ <laughs> เมียจังหูจังงั้นแม่งทีนี้นะคะสำหรับเพื่อนเพื่อนคนไหนนะคะที่เห็นแพะแล้วอยากเลี้ยงนะคะ มากันได้ค่ะหมู่บ้านแสงสุริยาตำบลเกาะเพชรอำเภอหัวไทรค่ะ ทีนี้นะคะมีแพะให้เพื่อนเพื่อนได้เลือกเยอะมากๆอีเป็นตัวใหญ่ตัวเล็กมากันได้เลยค่ะ คนไหนสนใจนะคะทักมาได้เลยจอยจะให้ข้อมูลปักหมุดไว้ให้ค่ะเธอเลยที่ให้น่ารักนี้เลวกันนี่
มัน ไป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 อย่า ไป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 